แล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ยก เอ้าพี่จุ้ย
อะไรอ่ะ
แท็กซี่กำลังจะตามมาล้างแค้นผม
เมื่อกี้ใครพี่จุ้ยใช่ไหม
เชิญก่อนเลยครับอาจารย์แจ้
พี่เบิร์ดเอาล้อหลังลงยังพี่
เอาเหรอ
พี่ข้ามมาอยู่
ออกไปพี่เลยรอดลงเหรอ
พี่เอาล้อหลังลงยัง
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครปิว
โอ้ยมาร์กอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรฝั่งนู้น คอนเทนต์จัดอะ
พวกนี้
อะไรกันครับเนี่ย
คอนเทนต์ตลอด
มาร์ค
ใช่ใช่พี่ ยกความกลับมาได้
ไม่มา
ผมรู้เลยว่าพี่เบิร์ดยังไม่เข้าพี่เบิร์ดไม่ได้เอาล้อหลังลงแน่นอน
คอนเทนต์ตลอดทางอะ
ตาย้อยเห็นเห็นเริ่มจะวิ่งข้าม
ใครข้าม
เอามาจากตู้นั่นเลย
คนที่มาร์คเหลือกี่ร้อยโลครับตอนนี้
ยกหน้าขึ้น
หกสามศูนย์
ผมเหลือสี่ ร้อย
เออแซงได้แซงเลยครับแซงได้แซงเลยครับผมไม่เป็นไรครับแซงเลยครับ
เดี๋ยวสามทุ่มผมต้องกันนินจาแล้วพี่
โอ้นี่ผมโดนทำที่รักพี่เบิร์ดเลยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวผมว่าก่อนไปผมจะไปปาดขึ้นข้างทางก่อนแล้วค่อยไป
สีขาวใครมาวะ โอ้โหคอนเทนต์แน่จังหวะเนี้ย
เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับหาคอนเทนต์ก่อน
แน่จังหวะเนี้ย
ครับ
โอเคโอเค
โอ้ไม่มีคอนเทนต์เลยครับเข้าข้างทางแล้วไม่ขึ้น
อย่าอย่าไม่เอาไม่เอาคอนเทนต์แล้วเมื่อกี้
อย่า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 
บ๊ายบายครับพี่ผมได้ความสมใจอยากแล้วครับบ๊ายบายครับ
ครับผมใครขึ้นมาครับเนี่ย
เฮ้ย
ผมเองแล้ว
เซฟรอเลยเนี่ย
เจอกันหลังกีฬาสีครับ
ตอนนี้ใครแซงขึ้นมาสี่
เอาแล้วพี่จุ้ยเป็นไรอ่ะ
เรื่องหลัง เป็นสองวันแล้ว
พี่ไปโหลดรถหรือเปล่า
พี่ยกขึ้นแล้วนะ ดูโค้งแปลกๆเฮ้ยชิ้นวางมุมโค้งมุมนั้นไม่ได้
โอ้โหโดนเบียดโดนเบียด
อ๋อ
ใครอยู่หลังพี่ ขาวรักเหรอ
ใช่แล้ว ใช่แล้วผมเอง
มองกระจกหลังลูกลูกข้ามทาง เรื่อง ไม่อยู่ไว้ที่ดู คอนเทนต์
เกือบหลุดโค้งเลย
เฮ้ยเลนเดียวชิ้นเลนเดียว
ไปไปไปเบียดก่อน
แล้วก็ไม่บอก